สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ จะมาแนะนำสินค้าต่างๆ เริ่มแรกเลยนะคะ สินค้ายูนิซอยคือน้ำนมถั่วเหลืองสำเร็จรูป ชนิดผงเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่มีอาการย่อยยากและผู้แพ้นมวัว รวมถึงวัยทำงานที่ใช้ชีวิตเร่งรีบ จุดเด่นของยูนิซอยนะคะ เป็นถั่วเหลืองออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอด จี เอ็ม โอ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระไม่ก่อให้เกิดโรคมะเร็ง นอกจากนี้ในนมถั่วเหลืองยังมีสารไอโซฟลาโวน ซึ่งเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนชนิดหนึ่ง ช่วยลดอาการร้อน วูบวาบ หงุดหงิดง่าย และอาการต่างๆที่ไม่พึงประสงค์ของสตรีวัยทอง มีสองสูตรให้เลือกนะคะ คือสูตรน้ำตาลน้อย จะเป็นกล่องสีเขียว และสูตรไม่มีน้ำตาลจะเป็นกล่องสีส้ม ราคากล่องละ เก้าสิบแปด บาทเท่านั้นเองค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปค่ะ เอ็มโปรช้อย คือขนมอบกรอบสำหรับทารกตั้งแต่ แปด เดือนถึง หก ปี ผลิตจากข้าวหอมชั้นดี ซึ่งเหมาะสำหรับคุณแม่ที่ต้องการให้ลูกๆที่อยู่ในช่วงวัยฟันน้ำนมขึ้น ได้เคี้ยวได้หยิบจับ เพราะเด็กในช่วงนี้จะมีการหยิบสิ่งของเข้าปาก เพราะเด็กจะรู้สึกคันเหงือก เนื้อขนมจะไม่แตกง่ายละลายง่ายในปาก เราจะมี สาม รสชาติให้น้องๆหนูๆได้เลือกกันนะคะ รสแรกจะเป็นรสรส original ไม่หวานมาก อุดมไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง และก็แคลเซียม เราไปรสที่สองนะคะ จะเป็นรสไก่ผัก เด็กจะได้รับสารอาหารจำพวกผักวิตามินแร่ธาตุเพิ่มขึ้น และตัวใหม่ของเราจะเป็นรสกล้วยหอม เนื้อของ เอ็มโปร Choice จะมีกลิ่นหอมของกล้วยหอมนิดๆ ซึ่งเด็กจะแก้อาการท้องอืด จุกเสียด ซึ่งประโยชน์ของกล้วยมีมากมาย ทำให้เด็กได้รับสารอาหารจากกล้วยมากมาย ซึ่งราคากล่องละ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามห้างซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปค่ะ มาดูสินค้าตัวต่อไปนะคะ ถุงมือ Summer Made แบบ sterile เป็นถุงมือผ่าตัดที่ใช้ในโรงพยาบาล คุณสมบัติพิเศษเหนียว พิเศษ ชนิดมีแป้งผิวไม่เรียบนะคะ ไม่เกิดการแพ้ และไม่มีส่วนผสมของโปรตีน บรรจุภายในกล่องเป็นคู่คู่เหมาะสำหรับการใช้งาน เรามาดูถุงมือตัวต่อไปใช้สำหรับตรวจโรค ก็จะมีถุงมือซันโตรี่นะคะ แล้วก็ถุงมือ Summer Made ถุงมือ สีเขียว ที่ใช้สำหรับในห้องแลบ ห้อง control และห้อง คิว ซี คุณสมบัติพิเศษ ผลิตจากน้ำยางเกรด เอ นุ่มพิเศษ ชนิดมีแป้ง ผิวไม่เรียบ หนึ่งกล่องจะบรรจุ หนึ่งร้อย ชิ้น สามารถใช้งานได้สะดวก ไม่ก่อให้เกิดการแพ้ และไม่มีส่วนผสมของโปรตีนนะคะ ตรงนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปค่ะ